ข้อสาม เศษยี่สิบสามส่วนหก เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ โจทย์ให้มาเศษยี่สิบสามส่วนหก ตัวเศษมากกว่าส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ เราจะใช้การหารสั้นค่ะ ตัวเศษยี่สิบสามเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือยี่สิบสาม ตัวส่วนก็เป็นตัวหารนะคะ หารด้วยหก เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่าหก คูณอะไร ไม่เกินยี่สิบสาม หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสามเป็นสิบแปด สิบแปดแล้วนับให้ถึงยี่สิบสามค่ะ สิบแปดแล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ก็คือเศษห้า หารแล้วได้ สาม เศษห้า ดังนั้น จากเศษเกินที่ให้มานะคะ เศษยี่สิบสามส่วนหก จากผลหารที่ได้ก็จะมาเป็นจำนวนนะคะ เท่ากับสาม มาจากการหาร เศษก็คือเศษที่เหลือจากการหารค่ะ ก็คือเศษห้า ตัวส่วนเหมือนเดิม ก็คือส่วนหก ดังนั้นเศษยี่สิบสามส่วนหก เท่ากับสามเศษห้าส่วนหก ข้อสามตอบ สาม เศษห้าส่วนหก อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ